น้องพิงกับไอ้ผาจะพามาเที่ยว ฟาร์มอะไรนะ ฟาร์มแกะ
ฟาร์มแกะ
ฮักยู
ฮักยู
จังหวัด
จังหวัด
อะไร
จังหวัด
ลำปา
ลำปาง
ง
ลำปางไปดูกัน เย้ พาดูพิงดูกล้องหน่อย มีอะไรบ้าง very good หน่อย very good ให้กล้องหน่อยเด็กๆ
ปลาล่ะ
มาดูครับฟาร์มแกะลำปาง ฮักยูลำปาง very good หน่อยพิง
เฮ้ย
ดูกล้องด้วย
เมื่อก่อน รู้ว่ามีกวาง
มีกวาง
ยิ้ม
แพะอยู่ไหนอ่ะ
ไป
ยังไม่ได้ไป
ไปขึ้นไป
เคยมาเห็นแพะด้วย
อะไรเนี่ย
อะไร
นี่อะไรบอกบอกบอกกล้องสิ
มาทางนี้ก่อนดิ
นี่อะไร มีอะไรบ้าง
เป็นของเล่น
มีของเล่น ครับฟาร์มแกะฮักยูครับ Welcome to ฟาร์มแกะ ฮักยู Sheep Farm นะครับ Bigyaus พามาเที่ยว เดี๋ยวเราไปดูเด็กจะไปดูแกะ
ไปไหนนะผู้ผาจัดการอาออนเล็กไป ก็นั่งไงอันเล็กนั่งไง
นี่อะไรเด็กๆห่านใช่ไหม
ทางเข้า
มาเอา ผู้วิ่งมา คูปองแรกอ่ะแจกฟรีนะครับ
นี่ทาง
ครับ
ค่ะอันนี้ทาง
ไปเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อยไปได้กูดหน่อย เออ ตาเด็กๆจะพาไปแล้วครับ ไปดูอะไรอย่างแรก ไปดูอะไรแกะก่อนไหม เดี๋ยวไปดูสัตว์รวมๆก่อน
ขอถามว่า ก้อนหามาจากไหน
อะไรนะ
อะไร ไปตามป้าเนยไป เดี๋ยวสักครู่เราจะไปข้างในกันนะครับ เอาบัตรมาแลกคูปองก่อนนะผา
เอาไหม เอาอะไรครับ หรือว่าป้อนนม ป้อนนมของใช่ไหมคะ
น้องแพะอยู่นู่นนะ
อ่าคนละหนึ่งขวด
น้องแพะ
เอาภูผา ภูผา
ร้อยขายลูกดอกไม้
ข้างในนู่น เอาอะไรอีก
น้อง
สอง นี่สองเอาอะไร
ที่เหลือก็เป็นยากอะ เอาไปข้างในฮะ
นั่นก็นี่นะ
มาเดินมา นี่อะไร โกดแปลว่าอะไรแพ้ให้ให้นมน้องแพ้เหรอ
ไอ้ผานี่อะไรน่ะ ทำไม เอามา มาถือแหละ
เอาปีดล่มไงบานบานอะ
มาถือ
ลุงถ่ายรูปไม่ได้
ถือถือ เอาถือแน่นๆเนี่ย
เหม็น เหม็น
นี่ทำไง พูดเร็วทันใจขึ้นมา
ตัวนั้นค่ะเคยป้อนอาหารเราไม่ใช่หรอ
หิวโซขนาดนั้น
ตัวนี้ค่ะเคยป้อนอาหารตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวที่อยู่ในกรงนั่นแหละค่ะเคยป้อนให้มันแล้ว แย่
น้องภูพิงป้อนอาหารให้ป้อนนมให้เลยนะ แพะ
คอแอะแพะ
ภาษาอังกฤษเลยนะ
กด
โกดแพะ นี่ทำไมมีเขาด้วย โกดตัวนี้มีเขาด้วย
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว รวดเร็วทันใจ หิวไง
มันตัวนั้นกินเร็วเหรอ
ใช่ เอาตั้งขึ้น
กินตัวนั้นอยากจะกินน่ะ
อ๋อมันดูดเร็วขนาดนั้นนะ
กินตัวนั้นอยากจะกินน่ะ แต่ตัวนั้นมั่งมีพี่
ภูผาไม่เอาเหรอ ไม่ให้แพ้เหรอ
เห็น ว่าแล้วมันกดหนูอ้วนอ่ะ
สนุกไหม เยี่ยมเลยเยี่ยมมันกล้องเลยเยี่ยมให้กล้องหน่อยยิ้มด้วย ยิ้มด้วย ไปไปไหนต่อ
เอาอะไร
เอาอะไรไปให้แกะ
ไปแลก
ต้องเข้าด้านในด้วยนะ ต้องเข้าข้างในด้วยนะ
ใช่
ทั้งสองอ่ะ ผู้แพ้กับผู้พิงต้องเข้าด้านในด้วยนะ
ตัวไหน
เข้าในกรงแกะนั่นน่ะ ไป ตรงนู้นเลยไปหากระต่ายตรงนู้นเลย แล้วยื่นให้มันเลย
ยืดเลย
ในท่อเนี่ย
ถ้ามันไม่กินก็อ๋อไอ้ฮอตตัวเนี้ยตัวเป็นหน้าเป็นอย่างนั้น
อยู่ในท่อ
โยนให้มันกินเนี่ยติ๊ก
มันโยนมันไม่ไม่กินถ้ามันไม่กินก็เอาไปให้แกะ
กระต่ายจะลองกินเหรอ
อิ่มไหม
เอาให้มาเลยแม้มันก็กินเร็ว
กูพิงเอาให้ม้าไหม ไม่ใช่หรอ
อะไรอะไร
พี่บอกขี่ม้าไม่ใช่เหรอ
มันก็กิน
ขี่ม้าไม่เอา
ที่มัน มาเอาไปให้แกะป่ะ
แล้วให้แกะข้างในปะ
เพราะเดี๋ยวพี่เอจะเอาหญ้าเข้าไป
ขาห้ามหนีนะ ตกลงกันก่อน
ต้อง เอาเอาอันนี้ให้ใครอ่ะ นี่แหละ แกะมานี่
แกะมาหาไอ้พิงเร็ว
อ่า
แกเรากินไหมถามดิ
ให้ละกินไหม
อ่าตัวเล็กเคี้ยวไม่ได้ต้องไปให้ข้างใน
แล้วทำไปให้แกะตัวใหญ่
ไปข้างใน
ให้แกะตัวใหญ่เลยนะครับอยู่ข้างนอกก็ได้ให้มันไม่เข้าไปข้างใน
ไปเราอินดี้เข้าในเลยไป ให้มันลุ่มเลยไปเลย เข้าไปข้างในเลยให้มันลุ่มเลย
ยังไม่ได้ซื้อย่าเลยซื้อให้หน่อย
ก็ซื้อดิ
ซื้อให้หน่อย
ป้าเนยซื้อให้หลานดิ
ซื้อให้หน่อย
ยากค่ะ
เอาหลายๆอันกะสี่อันกะ เอาแต่ เหนียวหิงให้อาหารแพะแล้วครับแพะใหญ่ละ ไปข้างใน
แหนไม่มัดเลย
ไปข้างในเร็ว
ไม่
ไม่ไม่ได้ต้องไป
เร็ว
ไป
ไป
ไปด้วยกัน
ไป
เข้าไป
ไป ไป
ไป เดี๋ยวฝั่งก็คืออ่ะ เดินเข้าไป
เดี๋ยวป้าเนยอย่าไปหลอกก่อน
เออป้าเนยจะเข้าไปก่อนละ
พิงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ขดเพื่อ
นี่อย่าเพิ่งให้ ป้าเนยจะเข้าไปแล้ว
ย้ายเปิด
ไป
เอาเอา
มันจะเอาไปแล้วมัน
เอาไป
ไปลูกเอา
จะเอาไปแล้ว
เอาแย่มานี่เอาแย่มานี่เดี๋ยวครูลุงถือให้มันจะลุมเรา
หัวใจ
มันแม่แครอทลูกมันหันแครอท
หัวใจ
เร็ว มามา มา เข้ามาเข้ามา
จะเข้าไปอ่ะ
เข้ามาสิ
เข้าไม่ได้
เดินมาเลย
แกไม่น่าเกลียด
เร็ว
เอาวันกลับก่อนเยอะก่อนเดี๋ยวมันไปเอาเขามา
เยอะแยะเลยครับเดี๋ยวเรามาให้อาหารให้หญ้าแพะกันนะครับ สักครู่เดี๋ยวรอเด็กๆมา มาเร็วๆมาเร็วๆ ไป ลงลงลง ไอพี่ยังไม่กลัวเลย พิงพิงมาหาลุงพิง อ่าน้องพิงน้องพิงฉลาดน้องพิง น้องอ้อมข้างหลังเห็นไหม
ไปยืนอยู่ข้างบนเลย มายืนนี่
นี่นี่นี่ข้างบนนี่สูง
ช่วยด้วย
ยืนนั่นเลย
ไม่
ช่วยด้วย
มันไม่ถึงมันไม่ถึง
มามาเฮ มาเฮนะ
ก็ไม่ตรงนี้มันมองไม่เห็นขาหรอก
ก็มายืนข้างน้องพิงเนี่ยน้องพิงอยู่ข้างบนเห็นไหม
อย่าไปยืนที่น้องเลย
<laughs> พิงกลัวไหมไม่กลัวเนาะมันไม่ทำอะไรเราสักอย่างใช่ไหม เอา นี่นี่ยืนที่น้องนี่ เอามายืนข้างเพลงก็ได้เลย
ไม่ยืน
ยืนนี่สูง
ไม่เอา
ยืนยืนยืน
เอาเอาขาออกไป
ยืนยืน ยืนยืน
ไม่ยืนขาที่หัวตก
ไม่ตกไม่ตกจับนี่
อ่ะยืนกับน้องยืนกับน้อง
ไป
อ่ะยืนกับน้อง
น้องมีเนี่ยน้องมีเนี่ย
น้องจะนั่งเนี่ยน้องมามันอยู่ลุงหนูไปแล้ว
อ่าลุกยืนลุกยืนเลยจะได้ฮื้อแกอาหารฮื้อย่ามาเร็ว ลุกยืนลุกยืนน้องพิงน้องพิงลุกยืน อ่ากลับมาเนยเนยกลับ อ่าน้องพิงน้องพิงน้องพิงมานี่
เอาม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 าไปล่อมันมาให้แล้ว มามา
พิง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 มายืนตรงนี้เดี๋ยวลุงอุ้มมันนี่ข้างหลังข้างหลังนี่
มามานี่
จะได้ไม่ชนกัน
เอาไปเลยนะ
โอ้บอกโอ้จึงๆนะ มาแล้วมันไปแล้วหาคนไหนแล้วล่อมันมาไปแล้วมันมีแล้วมันมีสักตัวแล้วค่ะ
เอาไป
และแล้วหนึ่งตัวก็ร้องไห้ครับไม่สำเร็จครับ
เอาไปแล้ว
เอามาเพื่อนน้องพิงด้วยกันเฮ้ย ไม่ไหนหมด
หมดแล้วพอไปล่อไปลูกเขา
วิ่งกันนู่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องพิงเอาน้องพิงอันนี้เดี๋ยวเหลือน้องพิง จะขึ้นเราอ่อนจะขึ้นเราอ่อน เอามาน้องพิงเร็ว
ตกไหมอ่ะ
ไม่ตกไม่ตก
แม่มา
ฮะ
โยนโยน
จะโยนเหรอ
เลยเลยเลย
ก็ให้มันไง
โยน
เอาให้มันโยนให้มันโยนไม่ต้องถือ โยนให้มัน ถือสิ
มาแล้วอ่ะ
เอาเอาวันวันวันเอาตัวมันเดี๋ยวมันจะให้
ไม่
อ่าโยนโยนโยนให้มัน
ไม่ไม่โยนมาแล้วไม่โยนแล้ว
ไอ้วัน อุ้ย ผมก็ตึงบอกว่าเอาไปใกล้มันยิ่งอย่างอ่ะ
เอา
ไม่เอา มันมานะ ของมันเอาฟ้า
<laughs> หมดแล้ว
ผมพาไป
ดูมันก่อนสิ
ไม่เอา
ถ่ายแหวะมาเลย
ทำอะไรเห็นไหมเนี่ย
ไม่ชอบแกะ
เอา
ไปไปไหน เข้าไปนะคะเขาจะอยู่ด้านนอกนั่น
เอาก็บอกผู้ผาบอกว่าผู้ผาจะเข้าไปด้วยไม่ใช่เหรอ
หาหลับก็ได้
<laughs> เราก็เลยแต่เราโดนหลอกก่อนใช่ไหม <laughs> เออเห็นไหม เห็นไหมน้องยังเข้ามาเลยน้องยังไม่กลัวเลย
ลงลงไป
จะลงเหรอ ไม่กลัวมันเหรอ
ลองลงไปนะ
มาดิ
รู้เนี่ยมัน
แล้วยังวิ่งวนไปมาอีพี่
มันไม่ทำอะไรหรอก
ไม่ทำอะไรสักอย่าง
พี่จะไปตรงนู้นทำไมอ่ะ ไม่มาเรียนกัน
ขนาดน้องยังไม่กลัวเลยเห็นไหม
ลง
น้องตัวเล็กยังไม่กลัวเลย ว่า
ไปดูดิ
เลขมันเหรอ เลขมันสิบสองเหรอ แกไม่ชอบมาหาเด็กๆมั้ง ลำปางหนามากครับดูเหงื่อครับแต่ละคน ให้ไหมให้แกไหมอาหารแกไหม เดี๋ยวลุงเอาให้พิงพิงให้อาหารไหม เดี๋ยวลุงไปซื้อมาให้อีกเอาไหมไม่เอา
นี่ตรงนี้กับลุงนะ
ไม่เอาสักคนป่ะ
นี่ตรงนี้กับลุงนะ
มันไม่ทำอะไรให้เราหรอก <laughs> เยี่ยมหน่อย มาเพื่ออาหารแกะอันนี้มาเพื่ออาหารแกะหรือว่ามาเล่นวิ่งเล่น ไปหาแกะ ผู้หาไปจับแกะดิ เดี๋ยวลุงจะไปซื้ออีกสี่สิบบาทเดี๋ยวลุงมาให้อาหารเอง ไปเดี๋ยวเอา เตรียมพร้อมหรือยัง มาแล้ว พิงพิงมาไหม มานะ ลุงจะให้แล้วนะ เอาไอ้ ให้น้องๆเร็ว พิงพิงพิงดูกล้องเลยสิ พิงพิงให้น้องๆดู มันเยอะเกินไปเหรอ ไล่บอกไปหน่อยอ่ะ
เอาโยนให้มันเลยภูพิงเอาหญ้าโยนให้มันด้วย
ของน้องเนอะปะ พิงก็ เอามาเอาสิ เยอะเกินให้ขัวหรอ อ่ะเอาป้าเนยไปตรงมุมนู้นพ่อมันไปมุมไปพ่อ ไปหันลำปางหนาวมาก แกมาเร็ว กลับมาเลย จะมาหาลุงนี่แล้ว
เดี๋ยวมา
เข้าไปใกล้เลย เข้าไปใกล้
เด็กน้อยน่าสงสาร ยิ้มหน่อยสิ ไอชูชูชูสองนิ้วด้วยชูสองนิ้วด้วย โอ้ยทำให้ทุกอย่าง
มาใกล้
อ่ะยืนด้วยกันเรายืนด้วยกันเอาเรายืนด้วยกันไงเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมผู้บ่าวเอาหญ้าให้แกะละเห็นไหม เอาผู้บ่าวเอาแล้ว
อุ้ยลงหน่อย
จะลงเหรอครับ ลงเหรอครับ เดี๋ยวมาแล้วนะ เดี๋ยวมันมานะ
มาต่อไปป้าพี่พ่อเดี๋ยวไปถ่าย เดี๋ยว เดี๋ยวป้าเนยกำลังจะให้อาหารอยู่
ทำไมผ่าสิ
เดี๋ยววิดีโอจะได้ไปเด้อวิดีโอแล้วลวด แล้วลวดถ่ายรูปเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วครับไปแล้วไปลุมป้าเนยแล้ว เนยเนยดูกล้องเนย เอามาเอาใหม่ มุมไก่เด้อหนึ่งสองสาม มุมไก่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหนึ่งสองสามดูกล้องหนึ่งสองสาม เอาไก่ละมุมไก่ละ เฮ้ยหนึ่งสองสาม สุปเต้ล่ะ เยี่ยมหน่อย แต่มือหน่อยอ่ะ
มือแป่งอยู่นะ
เดี๋ยวเลยก็ได้หนึ่งสองสาม